โอเค
ผมอยู่ที่ Glock Knowledge Center ครับ เมื่อพูดถึง Glock เราเห็นมาเยอะแล้วนี่เลย
อืมมา
ทุกรุ่นทุกขนาดครับ
มาตรงนั้น
คุ้นเคยกันดี แต่วันนี้สำหรับพี่น้องเจ้าที่ตำรวจของเรา ได้เห็นก่อนใครมาดูตัวนี้กัน เห็นอะไรแปลกๆไหม นี่เลย Glock Model M M M S M S Glock Model M S แหมทำการบ้านมาไม่ค่อยดี มาดูว่ามันทำงานยังไง อันนี้คือ manual safety อันนี้คือห้ามไกอันนี้คือยิงได้ อ่างงเลยสิดู ขึ้นสไลด์ safe ลั่นไกไม่ได้ ปลด safe ปืนปลอดภัยลั่นไกได้ safe ปลด safe safe ปลด safe
พอพอเดี๋ยวพัง
ไม่นานได้เจอกันแน่นอน Glock เอ็ม เอส สำหรับประจำการให้กับพี่น้องตำรวจเรานะครับ ขอบคุณครับ